สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับแหมไอเหม็นละเมอกาวอีกแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> มันบอกว่าเนี่ย การค้นพบที่ยิ่งใหญ่คือเออขบวนพาเหรดนะครับแห่งแรกของโลกก็คือชาวขแมนะครับเป็นต้นแบบ original นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คือกูงงมากเลยนะครับเอามึงไปเลาะๆกำแพงแล้วก็เอารูปบ้าๆบอๆมาแปะทั้งๆที่กำแพงก็ไม่ใช่ของตัวเองนะครับ <laughs> แหมไอ้เปิดไอ้ป่องไปส่องคอมเมนต์แล้วมันน่าสนใจนะครับเปิดก็เลยอยากเอามาฝากกวนหมื่นตัวยงเช่นเคยครับเพื่อนฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกาไดแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ
ความคิดเห็นที่หนึ่งกัมพูชาคือต้นกำเนิดทุกสิ่งบนโลกและจักรวาล
โอ้ย โอ้โหนี่ พวกมึงออกไปจักรวาลแล้วเหรอไอ้เหม็นบอกก่อนนะส่วนตัวไม่แปลกใจเลยเพราะอะไรไอ้พวกนี้ดมกาวนะครับเพื่อนแพ้มันก็ต้องเออมันนึกมโนไปเรื่อยนะครับ <laughs> โอ้ไอ้งามไส้
และพอดมเกินขนาดเป็นยังไงครับเพื่อนๆหลงตัวเองนะครับเนี่ยและยิ่งไปเจอเชื้อเอ๋งบ้าเป็นยังไงครับยกหางตัวเองหนักเลยกูข่าวนี้นะครับ
โอ้โหน้ำตากูจะไหล
อ่าแล้วคุณลองไปดูสิครับเพื่อนๆขบวนพาเหรดจากชาวโลกเขาเป็นยังไงกันครับเขาเป็นระเบียบวินัยนะครับไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจัดที่ไหนแต่บอกก่อนนะครับมันก็มีมานานแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ไม่ใช่เออไอชาวกาวแน่นอนเพราะอะไรเมื่อก่อนทานเองบ้านะครับหน้าร้อนแล้วก็ดมกาวอยู่แก้ผ้าเดินอยู่ในป่าบังเอิญฝรั่งเศสไปเห็นเป็นไงเอามาครองบ้านครองเมืองเพราะอะไรล่ะครับโอ้โหก็เอาดินแดนจากเสียมจากสยามจากไทยไปตั้งเยอะนะครับแล้วตัวเองเนี่ยก็เริ่มจะหมดอำนาจนะครับก็เอาไอ้คนป่าหวังว่าในอนาคตจะกลับมาปกครองอีก <laughs> โอ้โหหนักเลยกูคราวนี้
ดูขบวนพาเหรดชาวโลกไปแล้วคุณลองไปดูขบวนพาเหรดไอ้ชาวกาวไปเลย <laughs> โอ้โหตายแล้ว ไอ้นี่ขบวนพาเหรดไอ้เป๋อไอ้ป่องหรือคนป่าเนี่ยมาแห่รอบกองไฟนะครับดูสิครับโอ้โหสารรูปการแต่งตรงแต่งตัวหรือนะครับแม้กระทั่งการที่พยายามจะก๊อปปี้ลอกเลียนแบบวัฒนธรรมนะครับของไทยเราของชาวเสียมชาวสยามเราดูไม่ได้เลยนะ
โอ้มั่วไปหมดเลยโอ้ตายแล้ว น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน
ให้มันได้อย่างงี้สิวะ
ความคิดเห็นที่สองทุกประเทศบนโลกใบนี้ล้วนได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมของเขมรโบราณดังนั้นพวกเขาควรให้เกียรติชาวเขมร
โอ้โหหนักเลยกูไอ้งามไส้ มึงดมกาวจนมึงเพี้ยนไปหมดแล้วไอ้เหม็นเนี่ย โอ้โห คิดไปได้ว่าทั่วโลกเขาได้รับอิทธิพลมาจากตัวเองในขณะที่ตัวเองนี้อยู่ในป่าแก้ผ้าเดินนะครับ โอ้โหเนี่ยถ้าประเทศไทยไม่ได้ให้มันใช้อินเทอร์เน็ตนะครับโควต้าเอออนาถาเนี่ยนะครับ โอ้ยป่านนี้ก็ยังแก้ผ้าเผลอๆวิ่งข้ามมาฝั่งไทยอยู่เลยนะครับ โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่สามชาวเขมรต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกรับรู้ว่าวัฒนธรรมทุกอย่างบนโลก
มีต้นกำเนิดมาจากเขมร โอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อน
ถ้าต้นกำเนิดขอทานโลก
ไอ้แอดมึนไม่เถียงครับเพื่อนๆถ้าต้นกำเนิดกรรมกรโลกก็ไม่เถียงอีกนะครับแต่ถ้าเออเรื่องอื่นเนี่ยไอ้เหม็นไม่ได้เลยนะครับ เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนไม่ตรงปกนะครับเหมือนชาวโลกไม่ครบนะครับเพื่อนๆนึกอยากทำอะไรก็ทำนะครับยกตัวอย่างสงกรานต์ที่แหมมาเคมของเรามาก๊อปปี้ของเราสุดท้ายเป็นยังไงครับกลายเป็นเทศกาลสาดโคลนนะครับเพื่อนๆ กลายเป็นเทศกาลโสโครกนะครับโอ้โหของเออคนที่แบกหินแบกปูนเฉยเลยนะครับ โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับหุ่นซวย
ความคิดเห็นที่สี่ต้องขอบคุณบรรพบุรุษของชาวเขมร ที่เขาอาจรู้ล่วงหน้าจึงบันทึกทุกอย่างไว้เป็นหลักฐานบนกำแพง
กำแพงนั้นไม่ใช่ของไอ้พวกชาวกาวนะครับเป็นของพวกเราชาวเสียมชาวสยามชาวไทยนะครับนี่ถ้าฝรั่งเศสไม่มาแย่งยึดไปหรือนะครับเออเอาไปแลกกับดินแดนบางส่วนเนี่ยนะครับบอกตรงนะครับก็ยังเป็นของชาวเสียมชาวสยามชาวไทยแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นเป็นมายาวนานแล้วนะครับเพียงแค่ทุกวันนี้มันไปอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านยังไงชาวกาวเฉยๆหรอกนะครับ โอ้ประสาทกูจะเสีย จะมาเคมมั่วไม่ได้นะครับบอกก่อนไอ้ที่ไปทำนี่ก็ทำบ้าๆบอๆนะครับและเป็นยังไงล่ะครับเสียของครับเพื่อนๆเสียดายนะครับบรรพบุรุษเราสร้างมานะครับแม้กลับไม่ให้ไอ้คนที่มันดมกาวบูดเปียกเน่าทานเองบ้ามานั่งแกะสลักเล่นเฉยเลยสุดท้ายกลายเป็นกำแพงไอ้เป๋อไอ้ป่องเฉยเลย โอ้โหแหมนี่ถ้าเกิดฟ้องผีบรรพบุรุษได้เนี่ยแม้อยากให้เออไปทำอะไรมันก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับให้มันหลอนไปเลยนะครับหรืออาจจะที่ทุกวันนี้มันหลอนนะครับเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผีบรรพบุรุษของชาวเสียมชาวสยามชาวไทยเนี่ยอาจจะเล่นงานมันก็ได้นะครับมันถึงมองโลกเออแปลกประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ โอ้น้ำตากูจะร่วงหุ่นมนวยหัวเขต
ความคิดเห็นที่ห้าดินแดนเขมรโบราณคือต้นกำเนิดอารยธรรม
แห่งแรกของโลก โอ้หนักเลยกูคราวนี้ กูบอกกี่ครั้งกี่โหนแล้วว่าอย่าไปทานเองบ้าหน้าร้อนเนี่ยสมองเสมองตายไปหมดเข้าใจอะไรผิดไปหมดเลยครับเพื่อนเข้าใจไม่ถูกสักเรื่องเลยไอ้พวกนี้เป็นเยอะนะครับเป็นหนักกว่าไอ้เป๋อไอ้ป่องเยอะเลย <laughs> โอ้ไอ้งามไส้ ถ้าเป็นต้นกำเนิดจริงๆนะครับทำไมถึงไม่มีหลักฐานอะไรเลยครับเพื่อนๆหลักฐานทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์โบราณมากมายอยู่ในดินแดนของประเทศเราเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเสียดายนะครับถ้าฝรั่งเศสไม่มาล่าอาณานิคมเราคงไม่สูญเสียดินแดนบางส่วนเพื่อปกป้องอิสรภาพนะครับและก็เสรีภาพของเรานะครับและเผลอๆทุกวันนี้ไอ้ชาวกาวอาจจะอยู่ในป่าเป็นผีต้องเหลืองแก้ผ้าเดินอยู่ก็ได้ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตามือร่วงนะครับไอ้รอดตาบอด
ความคิดเห็นที่หกมีเพียงชาวเขมรเท่านั้นที่รู้ทุกอย่างดีที่สุด
เฮ้ยมึงรู้เรื่องอะไร ขนาดกาวหมดอายุมันยังดูไม่ออกเลยครับเพื่อนๆ <laughs> เอ๋งเป็นบ้าเนี่ยติดเชื้อเนี่ยมันก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเอามาทานเฉยเลยโอ้โหมึงก็มั่วไปหมดเลยไอ้เหม็น <laughs> โอ้โหนี่มึงหนักกว่ากูเยอะเลยนะเนี่ยขนาดให้แบกปูนนะครับมันยังไม่รู้วิธีแบกที่ถูกต้องเลยนะครับเนี่ยไอ้กรรมกรงานง่ายๆเนี่ยมึงยังไม่รู้เลยมึงยังมีหน้ามาอ้างว่าตัวเองเนี่ยรู้ดีที่สุด <laughs> โอ้เนี่ย ถ้ามึงเลิกดมกาวบูดเลิกทานเองบ้าอาจจะฉลาดขึ้นก็ได้นะครับ <laughs> ไอ้งามไส้แต่จะรับความจริงได้หรือเปล่าว่าบรรพบุรุษเป็นทาสชาวเสียมนะครับแล้วทุกวันนี้ลูกหลานนะครับแหมของชาวกาวก็ยังเป็นกรรมกรรับใช้ชาวเสียมชาวสยามอยู่นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้
ไปร้องเพลงดีกว่ากินละไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
ประสาทกูจะเสียนะครับหุ้นซวย